สวัสดีครับ <laughs> เผอิญว่าผมมีธุระต้องรีบกลับแล้ว <laughs> เอ่อ ไม่ทราบว่าคุณโบมีแฟนหรือยังครับ อยากจะขอเบอร์โทรได้ไหมครับ โอ้ไม่ได้เรื่อง <laughs> คุณโบ <laughs> เจอกันอีกแล้ว <laughs> ที่บ้านเบอร์อะไรอ่ะ <laughs> ให้ผมทายเล่นมา <laughs> ผมทายไม่ถูกหรอก ให้คุณบอกมาดีกว่า <laughs> สวัสดีครับคุณโบ ได้ข่าวที่บ้านมีเบอร์น่าสนใจ ขอผมได้ไหม อืม ว่าไงน้องโบ ไปซิ่งกันไหมสวัสดีจ้าน้องโบ <laughs> เออความสวยของคุณทำลายจิตใจผมเออเออ เออว่าไงน้องสาวเที่ยวพี่มาแล้วจ้าน้อง วันนี้ทำไมร่าเริงจังล่ะคะพ่อมึงถูกหวยเหรอ อ้าวทำไมแซวแรงจังล่ะจ๊ะน้อง
อืมเบอร์น้องโบไม่มีเบอร์พี่แป๋วได้ไหมจ๊ะ
ไม่ละครับ
อืม นะ อ้าว